สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมไข่เต่ากันนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลย ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกก็เตรียมมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ล้างทำความสะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้นึ่งสุกง่ายนะคะ นี่ใส่ลงไปในหม้อนึ่งเลย นึ่งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเช็คดูได้แล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันเลย เราก็จะนำมันที่ได้มาเอามาบดนะคะ บดให้ละเอียดเลย กดลงไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องบดเอามาใช้ได้นะคะ นวดกดลงไปเลย นวดไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มได้ที่แล้ว ต่อไปใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็แป้งที่เตรียมไว้ใส่ไปเลย แล้วก็นวดให้เข้ากันก่อนค่ะ อย่าเพิ่งใส่กะทินะคะ กะทิเราจะใส่ทีหลังนะ แล้วนวดพวกแป้งเกลือแล้วก็น้ำตาลให้เข้ากับมันที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ก่อน นวดให้เข้ากันก่อนค่ะ เริ่มจะได้ที่แล้ว นวดไปอีกแป๊บนึง เอาค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำกะทิ แล้วก็นวดให้เข้ากันอีกรอบนึง นวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไปปั้นแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ลองปั้นดูค่ะ น่าจะกำลังพอดีแล้ว ไม่ต้องปั้นลูกใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้พอ แล้วก็เอามาทอด ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนไปสักครู่หนึ่ง ระหว่างทอดนี่ก็กดลงไปด้วยนะคะ จะได้กรอบนอกนุ่มในนะ กดด้วย แล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตดูเขาจะเริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วนะคะ สีเริ่มสวยแล้ว สีประมาณนี้นะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะตักพักไว้ก่อนนะ นี่ ตักพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทอดรอบต่อไปกัน ใส่รอบต่อไปลงไปเลย ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน กรอบนอกนุ่มในค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ